Audio Jungle.
ในปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีนับได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่ขาดไม่ได้คือโทรศัพท์มือถือที่สามารถทำเงิน หากใช้อย่างถูกวิธี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลสักหลง และกศน.อำเภอหล่มสัก มีความเข้าใจต่อเทคโนโลยีจึงได้ดำเนินการจัดอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การเข้าใจดิจิทัลและการเปิดร้านค้าออนไลน์ภาคประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2561 เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจตามหลักสูตรดิจิทัล รู้เท่าทันเทคโนโลยี สามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ และที่สำคัญคือการเปิดอบรมหลักสูตร การเปิดร้านค้าออนไลน์ที่ปัจจุบันมีอยู่มากมายในโลกโซเชียล โดยเน้นความเข้าใจของการเปิดร้านค้า การเลือกระบบร้านที่สามารถขายสินค้าทางออนไลน์ได้ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการประกอบอาชีพของผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้